คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลากด rank ที่ไรเนี่ยตัวที่อยากเล่นมันจะหายไปต่อหน้าต่อตาตลอดเหมือนเข้าเซเว่นแล้วข้าวกล่องที่อยากโดนกินเนี่ยโดนคนก่อนหน้านี้หยิบไปหมดนี่แหละครับชีวิตของผู้เล่น Marvel Rivals Season สาม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู สี่ ตัวละครที่โดนแบนบ่อยที่สุดใน rank นะครับตัวไหนโกงจนคนไม่อยากให้คุณได้ใช้ แล้วตัวไหนที่คุณอาจจะสงสัยว่ามันแบนไปทำไมเดี๋ยวเราไปดูกันครับตัวแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือ Wolverine ครับตั้งแต่ที่ Jean Grey เข้ามาในซีซั่นเนี้ยมันทำให้ Wolverine เนี่ยเป็นตัวที่ตายยากขึ้นไปอีกครับและเป็นตัวที่ทำให้แทงค์เนี่ยเกลียดหน้ามากที่สุดเพราะ skill team up มันเนี่ยมันทำให้ Wolverine นะครับมีเหมือน damage over time เสิร์ฟเข้ามานะจะเป็นแบบเหมือน skill เผานะครับเนี่ยหลังจากตีเนี่ยมันจะหรือใช้ skill นะครับเห็นปะมันจะเผา damage ไปด้วย มันเลยทำให้ damage เนี่ยมันเยอะขึ้นแล้วก็มันยังไม่พอครับมันคือมันยังดูดเลือดได้อีกเดี๋ยวดูนะ ตอนนี้เลือดร้อยแปดใช่ไหมดูดเลือดกูครับ ดูดิ แล้วยิ่งถ้าคุณมี support heal คุณอีกอะวูล์ฟเวอรีนแทบไม่ตายเลยนะ แล้วเขายังมี passive แบบว่าเด้งเลือดขึ้นมาอีกครับงั้นมันก็เลยไม่แปลกที่มันจะโดนแบนในซีซั่นนี้นะครับคือจริงๆมันก็โดนแบนตั้งแต่ซีซั่น สองจุดห้า แล้วนะ แต่มันอาจจะไม่เยอะเท่าซีซั่นนี้นะครับ เพราะซีซั่นนี้มันมี team up ไอจีนเกรย์เข้ามาเนี่ย มันเลยโดนหนักเป็นพิเศษเลย ส่วนตัวต่อไปนะครับ ผมขอยกให้เป็น Iron Man เลย คุณดูดิ damage poke ของ Iron Man อะจากระยะไกลอะมันน่ารำคาญมากเลยนะเว้ย แล้วมันเป็นตัวบินด้วย คือมันมันต้องมีเฮล่าครับ ไม่ก็ตัวที่มันสอยแบบตัวบินบินได้ดีๆอะอาจจะเป็น Iron Fist ก็ได้ แต่ผมว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วปะแล้วถ้าเกิดเฮล่าโดนแบนเนี่ย ก็ให้พยายาม assume ไปก่อนเลยครับว่าเขาน่าจะเล่นตัวบินแน่ๆ หรือไม่งั้นมันอาจจะมีแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่เขาจะแบบพยายาม reverse psychology คุณอะด้วยการที่แบบ bait ด้วยการว่าแบนเฮล่าใช่ไหมแล้วทำให้คุณคิดว่าเขาจะเล่นตัวตัวบินใช่ไหมแต่จริงๆเขาอาจจะไม่เล่น คือมันก็เกิดขึ้นได้ สอง ทางนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเจอ Iron Man เนี่ยเฮล่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวที่มันจะเคาน์เตอร์ได้นะมันก็ยังมีตัวอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นฮอคอายนะครับหรือเป็นแบบสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเทียบกันอะระหว่างสไปเดอร์แมนกับเอ่อเฮล่าเนี่ยผมว่าสไปเดอร์แมนอาจจะเก็บได้ยากกว่า เพราะถึงแม้สไปเดอร์แมนเนี่ยจะสามารถเก็บตัวบินได้ง่ายก็จริงนะครับ แต่อย่าลืมว่าไอไอรอนแมนอ่ะมันสามารถบินหนีคุณได้ ก่อนที่คุณจะแบบ Final Hit ครั้งสุดท้ายอะเนี่ยก่อนที่คุณจะ slam ครั้งสุดท้ายอะถ้าใน worst case นะเขาก็จะมีลูน่าครับแล้วก็ใส่ skill E ไว้ให้ หรือไม่งั้นก็เขาจะ call กับเพื่อนเลยว่าเออเขากำลังโดนสไปเดอร์แมนเนี่ยล้วงอยู่นะ เพราะงั้นเขาก็อาจจะได้ heal ก่อนที่คุณจะสามารถเก็บเขาได้ครับ เพราะงั้นเนี่ยผมว่าการใช้เฮล่าหรือแบบพวกตัวที่ damage หนักๆแบบฮอกอายอะไรเงี้ยยิงให้โดน headshot ไปเลยเนี่ยน่าจะเก็บไอรอนแมนได้ง่ายกว่า เพราะมันจะเป็นแบบ damage แบบ surprise attack อะครับ ซึ่งมันจะนั่นแหละมันจะสามารถทำให้เก็บเขาได้ไวกว่าก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวต่อไปครับ ตัวที่ สาม ยกให้เป็น Black Panther นะครับ Black Panther เนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าเมื่อช่วงท้ายซีซั่น สองจุดห้า เนี่ยมันเพิ่งมาโดนแบนกันนะ ก่อนหน้านี้มันไม่โดนนะครับ มันเพิ่งมาแบบโดนกันเยอะมากเลย คือช่วงท้ายซีซั่น สองจุดห้า เลยครับ แล้วก็ลามมาถึงซีซั่น สาม นี้ด้วย แต่พอมันมีตาไหนเนี่ยที่ผมปล่อย Black Panther หลุดใช่ไหมผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงควรที่จะโดนแบนนะ เพราะว่าแนวหลังเนี่ย support เนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เลยครับ Black Panther เนี่ยมันเก็บไปหมดเลย จะหาตัวที่มันเคาน์เตอร์เนี่ย สมมุติว่าจะคุณหยิบนามอกับฮักมาใช่ไหมคือถ้าเขาเล่นกันเป็นทีมจริงๆอ่ะ ฝั่งนั้นเขาก็จะมีคนแบบคอยเคลียร์ปลาหมึกให้ Black Panther ได้เล่นครับ คือถ้าเขาเชื่อใจ Black Panther มากจริงๆอะนะ หรือไม่งั้นอ่ะ ถ้าเขาจะเล่น Black Panther อ่ะเขาก็คงที่จะแบนฮักหรือนามอไปก่อนนะครับ แต่ผมว่า Black Panther คงไม่ค่อยได้เล่นหรอกในซีซั่นเนี้ย เพราะมันโดนแบนกันรัวๆเลย พอเล่น support เองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าทรมานมากครับ ตอนเจอ Black Panther ล้วงอ่ะ มันทั้งแบบเป็นตัวที่หนีง่าย เลือดก็เยอะ แล้วก็ skill เนี่ยมันก็ reset ได้อีกเห็นปะ แล้วพอใช้ skill มันก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นมาอีก แถมยังไต่กำแพงได้อีกปะตัวสุดท้ายเนี่ยผมขอยกให้เป็น Punisher แล้วกัน จริงๆผมอยากให้ สอง ตัวนะครับ อยากให้เป็น Phoenix กับ Punisher คือ Phoenix เนี่ยมันจะโดนแค่ช่วงแบบวัน สอง วันแรกเลยที่ซีซั่นสามปล่อยมา ส่วนตอนเนี้ยมันไม่ค่อยโดนแล้วครับ และที่ผมให้ Punisher เนี่ยเพราะว่ากระสุนมันเยอะ damage ก็แรง skill ก็โอเค แล้ว ulti เนี่ยก็บอกเลยถ้ามี combo คู่กับ Rocket หรือ Luna เนี่ยคือจริงๆ Luna มันอาจจะเยอะไปนะ ถ้าจะเสีย ulti Luna เพื่อให้ Punisher ได้ ulti อ่ะ จริงๆผมว่าแค่ Rocket ก็พอละ ulti support เนี่ยแทบจะยืนไม่ได้เลยนะ ถึงแม้จะเป็น ulti Luna เปิดสวนกลับมาเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะตายได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นของ Invis อะเพราะ Invis อะ ulti มันไม่ได้ heal แรงขนาดนั้น แต่มันแค่จะ heal เป็น over time ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ถ้าโดน Punisher แบบแบบ ulti ยิงใส่อะยังไงก็ไม่รอด รวมถึงมันเคาน์เตอร์แบบ ulti support ตัวอื่นอย่าง Rocket ด้วย หรือไม่ก็แบบทำลาย Spider Nest Penny ได้ง่ายมาก แล้วก็เป็นตัวแบบตัวที่สอยตัวบินได้ง่ายด้วยครับ ก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากจะมาแชร์เฉยๆว่าตัวไหนเนี่ยที่มันโดนแบนกันเยอะมากในห้อง rank นะครับตอนเนี้ย อันนี้คือตอนตอนนี้ผมอยู่ใน Elo Diamond นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Elo อื่นเนี่ยมันมันจะเหมือนกันไหม สมมติว่าในห้องโกเนี่ยอาจจะแบนตัวอื่นก็ได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมก็แค่จะมาบอกเฉยๆว่าในตอนนี้ในห้อง rank Diamond เนี่ยเขาแบนตัวอะไรกันบ้างเนี่ยก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ